แม่กูร้องเองจะไม่ดีว่ากันแล้วปลำปลำปลำไม่เปลี่ยนปลบมือ เด็กแม่น้ำลายจูดตั้งว่าไม่เนี่ย อันนี้ตั้งบูดนาจอกต่อเจ้ากับไม่โดนนี่กว่า เออเนยดิกมันแนะนำกระตุกเด็กดีตะโยกับเราตายเหม็นเพื่อนนึกไปพาเด็กห้าคนอย่างตั้งเลี้ยงไปท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรก็ได้นายกอบจปัตตาลุงฮะผู้ลักผู้ใหญ่ ไปข้างท่านประธานหรือนายกสมาคมนั่งวรพจน์เตียนทองไปข้างนั่งไกลกว่าประกาศติด กินข้าวมันก้อยกันตายเด็กนี่เดี๋ยวนี้ อันเออนุ่งก็แจ้งว่าก็เก้าอะไรชอบชิบชิบชอบอะไรก็กัน อันเออก็นายกยุทธก็แรงไอ้ปัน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  อันเออเอาไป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 เด็กไปมามาหน่อยมา มูรู้ตามมันไม่ตามเด็กนี่กูกวาดหัวโตเรีย เชี่ย มึงอยากกูปลื้มอ่ะ มึงดิ อยู่ตรงมึงจะน่าจะตกใจกูเจ๊แปลงเปลือยตุงตากูนะ มึงมึงเล่นตามกูนะปรับไว้อย่าปรับยากู เล่นตามกูปลายเออปลาย เห็นแม่มได้ว่าปลายว่ะ เล่นตามกูนะปลายเออ ใจเก่งก็ไม่เก่งเหมือนปลายเปล่งปล้ำไม่เปล่ง ไม่เก่งกลัวเปล่งปลัว ใจเก่งกลัวไม่เก่งปลายเปล่งปลัวไม่เปล่งเก่งใจเปล่าหลักลิ้นเก่งใจเปล่าเปล่งเปล่ง แม่เจียบปากโจติดกันอยู่แล้ว ปลาปลาปลอกปลิ้งปลาปลาปลางเปล็ดเลย ยิ้มเลยพอเขากล้ายิ้มไอ้ไอ้ ได้ตรวจแล้วเนี่ย ยายเรื่องเราปีนี้เฮ้ยไปเรื่องก็คงจะจนจังเตี้ย หาฟ้าซื้อไหมเออเวลาไปตรวจเบ็ดได้ใช้ไว้มั่งนะกันกันไว้ ถึงเวลาเคยเอาเล่นในเร็วนะ เดี๋ยวเป็นโควิดไม่เคยมาเป้า เออได้ราชทานเพลิงให้นั่งโปได้จัดพิธีเยอะกันแหละ ไปเดี๋ยวนี้นะครับไปแต่ กองใจก็ตังยี่สิบเจ็ด ไอ้ได้วะ ก็ตังสักห้าสิบที่เอาไปเลยตังนะ ยืมก็ได้ไอ้ได้วะยืมตังสักห้าสิบ นะเดี๋ยวลบมาถึงผมมาคืน ยืมตังฉันห้าสิบอัน อ่ำกลานเหลือฉะนั้นวันก่อนยืมฉันไปห้าสิบก็ไม่จ่ายให้คืนที่ แล้วปันนี้อาจารย์นี่จะนายผมมาสักห้าสิบแล้ววันนี้ถึงกับมาทิพแต่ผมยืมวันก่อนลบมาจากเมืองวันนี้ผมมาจนรอยหนึ่งเลย นายฉันยืมก่อนอาทิตย์ กลานบ้าไอ้ไอ้เนี่ยคิดจิตตี อาทิตย์นี้ ยืมตังค์อาจยืมตังค์ฉันนาทิพย์อันนี้ ยืมมาทิพย์วันนี้ก็มาทิพย์ติดยืมจากวันก่อนรวมเป็นร้อยหนึ่งแล้วมาตึงผมคืนเลย อ่าเด้แต่ว่า ที่ยืมฉันนาทิพย์อันนี้แต่เด้เป็นใบลอยอยู่เด้ ฮะเป็นใบลอยอยู่ ถ้าเป็นนี้จะอาจารย์เอาใบลอยจะผมไปแลกที่ร้านค้า ไปแลกที่ร้านไหน เนี่ยไปแลกร้านปลาเมมก็ได้ใกล้ๆจ่ายยินอยู่ นะแต่เดี๋ยวพวกเขามาต้นไม้ กลานมือ ติดมือมึงอะมันติดมือลิง เออเอาไปตั้งรอยการ์ตูนตั้งรอย ปันนี้ตาตีเอาอาทิตย์ห้าตั้งต้นไม้กู ถ้าไม่ต้นไม้ก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้อง โอ้ยน่าเจ้าเพลทมันเสียกูเหลาตะ ไอ้จึงเอามาก่อนอาทิตย์ที่ก็มึงในมุกยา ไอ้ร้อยเอามาต้นให้อาจารย์ก่อนดิ แล้วซอยนู่นแต่เดี๋ยวแกให้ใบโรยมาถึงเดี๋ยวนี้เราเอาอาทิตย์มึงมาต้นให้แกคนถึงได้ใบโรยนี่เราไปร้านค้าไปเซเว่นเดี๋ยวเราไป แลกปันกัน เซเว่นเนี่ยไม่ใช่เซเว่นกรานบ้ากูไอ้จึงเอามาก่อนที่ ไอ้จึงเอามาก่อนมาต้นให้อาจารย์ก่อนแต่มีให้มาทิพย์เต่านี้เลยกูคนนี้ทีนี้นั่งติดกูนี่เหยียดไม่รู้ตัวได้ติดลาว